มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แอนนาเทียบภาพอดีตและปัจจุบันหลังตัดกระเพาะหลายคนอึ้งตาแตก ย้อนกลับไปเมื่อ 1-2 ปีก่อนแอนนาวรินทร์วสัง ได้มีโอกาสไปโลดแล่นเดินแบบบนรันเวย์ใหญ่ๆระดับโลกนะคะ ประกบเหล่าคนดังมากมาย วันเวลาผ่านไปหลายสิ่งหลายอย่างก็มีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของรูปร่างจากคนที่เคยน้ำหนัก 65 กิโลกรัม เพราะว่าทำการผ่าตัดกระเพาะ ตอนนี้น้ำหนักตัวดีดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เจ้าตัวถึงกับออกมาแชร์เป็นอุทาหรณ์เตือนใจใครหลายคนว่า สภาพตอนนี้ 90 กิโลกรัม เสื้อเหลืองจบแล้ว จบแล้วนะหุ่นนางแบบจาก 65 กิโลกรัม หลังผ่าตัดกระเพาะ 6 เดือน ตอนนี้จบจะอ้วนกว่าก่อนผ่าตัดอุทาหรณ์สายกินที่คิดว่าตัดกระเพาะจะไม่กลับมาอ้วนพูดเลยไม่จริง มันสามารถอ้วนเหมือนเดิมหรือมากกว่าเดิมได้นะ ถ้าไม่คุมอาหาร ปากกาฉีดพุงก็เอาไม่อยู่ บอลลูนก็ทำไม่ได้ จะตัดอีกหมอก็ไม่ทำให้ หมอให้ไปปรับการกิน ใครมีวิธีดีแนะนำหน่อยค่ะ จากโพสต์ดังกล่าวก็มีคนเข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำในการลดน้ำหนักดูแลรูปร่างได้อย่างเห็นผลค่ะ แอนนาเทียบภาพอดีตและปัจจุบันหลังตัดกระเพาะหลายคนอึ้ง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ